ค่ะดิฉันชื่อสุมนทาวัฒนศิลป์ค่ะเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ค่ะเอ่อก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกกำลังกายที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยค่ะแต่ว่าตอนหลังหลังจากที่มาออกกำลังกายที่สวนสมเด็จแล้วเนี่ยเห็นว่าที่นี่กว้างขวางอากาศดีนะคะเอ่อเอ่อตอนแรกๆก็มาเดินนะคะพอเห็นสมาชิกเขามีเล่นกระบี่กระบองมีโยคะก็มาร่วมกับเขาด้วยตั้งแต่มาร่วมเล่นโยคะหรือเล่นกระบี่กระบองเนี่ยร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมากค่ะเอ่อจากที่เคยไปหาหมอเป็นหวัดเป็นโรคแพ้อากาศนะคะอาบน้ำเย็นไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยอาบน้ำเย็นก็เอ่อไม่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 ป่วยอย่างแต่ก่อนนะคะแล้วเวลาเป็นหวัดเนี่ยก็ดูแลตัวเองโดยไม่ต้องใช้ยาค่ะไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากค่ะแล้วก็มีหลายคนชมว่าหุ่นดีขึ้นอันนี้ก็มองไม่เห็นตัวเองก็ต้องต้องต้องให้สมาชิกเป็นคนคอมเมนต์นะคะอ่ายังไงก็ตามค่ะอ่าดีแน่ๆค่ะเรื่องการออกกำลังกายนะคะทุกเพศทุกวัยค่ะขอเชิญชวนค่ะ
เก่งมาก